พระธรรมนาฮูม บทที่สาม วิบัติแก่กรุงที่นองเลือด ซึ่งเต็มไปด้วยการโกหก เต็มไปด้วยการปล้นชิง ไม่เคยขาดเหยื่อเลย เสียงแส้หวดควับ เสียงล้อรถครึกโครม เสียงม้าควบ และเสียงรถม้าศึกห่อตะบึง ทหารม้าเข้าประจันบาน ดาบแวบวาบและหอกวาวับ ผู้บาดเจ็บล้มตายก่ายกอง ซากศพนับไม่ถ้วน ผู้คนเดินสะดุดศพ ทั้งหมดนี้เนื่องมาจากความหื่นกระหายของหญิงโสเภณีผู้ยั่วยวน และเป็นเจ้าแห่งมนต์เสน่ห์ ผู้ทำให้ประชาชาติต่างๆตกเป็นทาสด้วยการขายตัวของนาง และสะกดผู้คนด้วยอาคม พระยาเวห์ผู้ทรงฤทธิ์ประกาศว่า เราเป็นศัตรูกับเจ้า เราจะถลกกระโปรงของเจ้าคลุมหน้าเจ้า เราจะเผยความเปลือยเปล่าของเจ้าให้ประชาชาติต่างๆเห็น และให้อาณาจักรต่างๆเห็นความน่าอับอายของเจ้า เราจะสาดของโสโครกใส่เจ้า เราจะเหยียดหยามและประจานเจ้า คนทั้งปวงที่เห็นเจ้าจะหนีจากเจ้าและกล่าวว่า นีนะเวพังยับเยิน ใครจะอาลัยอาวรณ์เธอ จะหาใครที่ไหนมาปลอบโยนเจ้า เจ้าวิเศษกว่าเทเบส ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ และมีน้ำล้อมรอบหรือ แม่น้ำเป็นปราการของนาง น้ำเป็นกำแพงของนาง คูชและอียิปต์เป็นกำลังอันไม่จำกัดให้นาง พูดและลิเบียก็เป็นพันธมิตรของนางด้วย ถึงกระนั้น นางก็ต้องตกเป็นเมืองขึ้น ถูกกวาดไปเป็นเชลย ลูกเล็กเด็กแดงถูกจับฟาดแหลกลานที่หัวถนนทุกสาย เขาจับสลากแบ่งชนชั้นสูงของนาง และคนใหญ่คนโตทั้งหมดของนางถูกล่ามโซ่ไว้ เจ้าก็จะเมามายไปด้วย เจ้าจะเข้าไปหลบซ่อน และแสวงหาที่ลี้ภัยจากศัตรู ป้อมปราการทั้งสิ้นของเจ้าเหมือนต้นมะเดื่อ ซึ่งผลเริ่มสุก เมื่อถูกเขย่า ผลมะเดื่อก็ร่วงเข้าปากคนกิน ดูกองทหารของเจ้าสิ พวกเขาล้วนเป็นผู้หญิง ประตูเมืองทั้งหลายของดินแดนของเจ้า เปิดกว้างรับศัตรูของเจ้า ไฟได้เผาดานประตูทั้งหลายแล้ว จงขนน้ำเตรียมไว้ เพราะจะถูกล้อมเมือง จงเสริมเครื่องป้องกันเมือง นวดดินเหนียว ย่ำปูน และซ่อมแซมสิ่งที่สร้างด้วยอิฐ ที่นั่นไฟจะเผาผลาญเจ้า ดาบจะห้ำหั่นเจ้า และจะกินเจ้าเหมือนตั๊กแตน จงเพิ่มจำนวนคนให้มากเหมือนตั๊กแตน ทวีจำนวนขึ้นเหมือนฝูงตั๊กแตน เจ้าเพิ่มจำนวนพ่อค้าวานิชจนมากกว่าดาวบนท้องฟ้า แต่พวกเขาก็เหมือนตั๊กแตนที่กัดกินจนดินแดนโล่งเตียนแล้วบินไป ยามของเจ้าเหมือนตั๊กแตน ข้าราชการของเจ้าเหมือนฝูงตั๊กแตน ซึ่งเกาะอยู่ที่กำแพงในวันอากาศเย็น แต่เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นก็บินไปหมด ไม่มีใครรู้ว่ามันบินไปไหน กษัตริย์อัสซีเรียเอ๋ย บรรดาคนเลี้ยงแกะของเจ้าหลับไหล พวกเจ้านายเอนกายลงพักผ่อน ประชาชนของเจ้าถูกทำให้กระจัดกระจายไปตามภูเขาต่างๆ ไม่มีใครรวบรวมกลับมา ไม่มีอะไรเยียวยาบาดแผลของเจ้าได้ อาการบาดเจ็บของเจ้าก็สาหัสถึงตาย ทุกคนที่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเจ้า ก็ตบมือดีใจที่เจ้าล่มสลาย เพราะใครเล่าไม่รู้สึกถึงความทารุณที่ไม่สิ้นสุดของเจ้า
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมนาฮูมบทที่สามนะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญปัญหาชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สิบเก้าครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ความเจ็บปวดของเจ้าไม่มีบรรเทา บาดแผลของเจ้าก็สาหัส ทุกคนผู้ได้ยินข่าวของเจ้าต่างก็ปรบมือเยาะเจ้า เพราะมีใครเล่าที่ไม่ได้ถูกเจ้าทำร้ายเรื่อยมา พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเมืองนีนาเวนะครับ ของอัสซีเรียที่ถูกโจมตีจากบาบิโลนและมีเดีย เมื่อเขาถูกโจมตีนั้นข่าวคราวของเมืองนี้ก็กระจายไปและประเทศชาติอื่นๆที่อยู่รอบๆและได้รับข่าวสารนี้ ไม่มีใครรู้สึกสงสารชาวเมืองนีนาเว ไม่มีใครรู้สึกเห็นใจชาวเมืองนีนาเวเลย ตรงกันข้ามนะครับ พวกเขาปรบมือแสดงความยินดีที่นีนาเวถูกทำลาย พวกเขาเห็นด้วยที่นีนาเวถูกทำลาย สาเหตุเพราะอะไรครับ สาเหตุเพราะในอดีตที่ผ่านมานีนาเวได้ลุกราน นีนาเวได้ทำร้ายประเทศชาติต่างๆมาก่อนอย่างโหดร้ายและรุนแรงที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ผู้หญิงท้องก็ผ่าท้องแล้วก็ฆ่าทั้งแม่ทั้งลูก ผู้ชายก็จับไปเสียบเหล็กไม้แหลมนะครับ ประจานอยู่ทั่วทั่วไปฉะนั้นคนนีนาเวอัสซีเรียเนี่ยเป็นคนที่โหดร้ายและรุนแรง ดังนั้นเมื่อตัวเขาเองได้เจอกับสงคราม เมื่อตัวเขาเองเจอกับความพ่ายแพ้ เจอกับความทุกข์ยากลำบาก ประชาชาติต่างๆ ที่อาจจะเคยถูกเขากระทำมาก่อน จึงไม่มีใคร สนใจไม่มีใครเห็นใจทุกคนต่างสมน้ำหน้าทุกคนต่างปรบมือพี่น้องครับพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้บอกหลักการหนึ่งไว้ว่าเมื่อเราหว่านสิ่งใดเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น เมื่อนีนาเวนะครับทำร้ายประเทศชาติอื่นๆมาอย่างมากมายในอดีต ดังนั้นในยามที่นีนาเวเจอกับปัญหาคนมากมายก็ไม่เห็นใจและไม่มาช่วยเหลือเลยมีแต่ปรบมือเยาะเย้ยและสมน้ำหน้า พี่น้องครับในยามที่ชีวิตคริสเตียนของเราเผชิญกับปัญหาหรือเผชิญกับความยากลำบากในชีวิตไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านกายภาพไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านจิตใจหรือปัญหาทางด้านฝ่ายวิญญาณต้องการ เราต้องการเพื่อน ที่จะมาแสดงความเห็นอกเห็นใจ เราไม่ต้องการคนที่จะมาซ้ำเติม พี่น้องครับความเห็นอก เห็นใจและคำหนุนใจจากคนอื่นจะเป็นเหมือนน้ำที่หยดใส่ พื้นดินแห้ง กลางทะเลทราย ของเรา แต่ เราจะได้รับ การหนุนน้ำใจ เราจะได้รับความกรุณา เมื่อ ไหร่ครับ เมื่อเราในอดีตได้หว่านน้ำใจ ได้หว่านความกรุณาลงไว้ให้กับคนอื่นที่อยู่รอบๆเราล่วงหน้าแล้ว ดังนั้นเมื่อเราเป็นคริสเตียนนะครับการดำเนินชีวิตที่มีจิตใจ กว้างขวางกับคนที่อยู่รอบตัวมีใจในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตสาธารณะรับใช้พี่น้องมีความรักต่อกันและกันนี่เป็นเหมือนกับการสะสมนะครับอาหารไว้ในยามที่เราขาดแคลนพี่น้องครับในประเทศยุโรป ตอนนี้นะครับคนหลายคนนั้นก็ ไม่ได้แต่งงานแล้วก็แก่ตัวลงใช่ไหมครับนี่เขาก็กลัวว่าตอนที่แก่ตัวลงไปแล้วอายุแปดสิบปีแล้วจะทำอะไรไม่ได้จะไม่มีคนที่จะมาดูแลจะไม่มีคนมาใช่ไหมฮะมาคอยเวลาไม่สบายเพราะเขาไม่มีลูกไม่มีหวานหลานเนื่องจากเขาช่วงหลังนี้เขาอาจจะไม่นิยมนะครับที่จะแต่งงานและก็หรืออะไรก็ตามฮะคนอายุสูงอายุที่ยุโรปตอนนี้ก็เจอปัญหานี้ เมื่อไม่นานมานี้เองก็ประเทศหนึ่งนะครับจำไม่ได้แล้วประเทศอะไรนะครับก็พี่น้องไปสืบค้นดูได้ก็คิดโครงการหนึ่งขึ้นมานะครับคือโครงการที่ ทำความดีและสะสมชั่วโมงแห่งการทำความดีนะครับมาฝากไว้ที่หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งจะเรียกว่าธนาคาร สะสมความดีหรืออะไรก็ได้ครับ คืออย่างนี้ครับคนที่ตอนที่อายุห้าสิบปี มีพลังอยู่มีกำลังมีแรงอยู่นะครับและก็คิดว่าเมื่อตอนตนเองแก่แล้วไม่มีญาติไม่มีมิตรหรือไม่มีคู่ชีวิตที่จะดูแลนะครับเขาก็จะใช้เวลาในการเลิกจากงานนะครับหรือว่าเสาร์อาทิตย์ก็ได้วันหยุดนะครับวันละ สอง สาม สี่ ชั่วโมงก็แล้วแต่พวกเขาเขาเหล่านี้จะอาสาสมัครไปดูแลคน ที่ต้องการการดูแลเช่นไปดูแลคนชราในบ้านพักคนชราไปดูแลเด็กกำพร้าในบ้านเด็กกำพร้าเขาจะไป อาสาสมัครไปช่วยดูแลนะครับแต่ไม่ได้ทำโดยเปล่าๆนะครับแน่นอนที่เขาไม่ได้รับเงินแต่เขาได้เวลาครับที่เขาทำความดีเช่นถ้าเขาไปสะสม วันนี้ได้สามชั่วโมงเขาเอาเวลาเอาหลักฐานไปฝากไว้ในธนาคารเวลาที่เขา อยู่ในประเทศของเขาได้เขาก็จะสะสมไปเรื่อยๆแหละครับอาทิตย์หนึ่งก็อาจจะไปบ้านคนชราไปบ้านเด็กกำพร้าหรือไปบำเพ็ญประโยชน์อื่นๆอาทิตย์หนึ่งได้สิบชั่วโมงเขาก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับกว่าจะกว่าจะเข้าอายุแปดสิบปีก็อาจจะมีชั่วโมงที่เขาสะสมไว้เป็นหลายร้อยหลายพันชั่วโมง จะเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเขาแก่ตัวลงและอยู่ที่บ้านพักคนชราและไม่มีญาติมาดูแล ก็จะมีคนบางคนนะครับ มาเยี่ยมเยียนเขามาดูแลเขาตามจำนวนเวลาที่เขาได้ทำไปสมมติว่าเขาทำไปทั้งหมด สองพัน ชั่วโมงใช่ไหมครับก็จะมีคนมาเยี่ยมมาดูแลเขา สองพัน ชั่วโมงที่คนเหล่านั้นทำอย่างนั้นก็เพราะว่าคนเหล่านั้นเมื่อเขาแก่ตัวลงเขาก็จะได้รับการปฏิบัติอย่างเดียวกันไม่มีจัดเป็นระบบอย่างชัดเจนเลยนะครับเป็นเรื่องธนาคารสะสมความดี เพื่อ คนอื่นจะมาทำดีต่อเราในเมื่อเราอายุมากขึ้นแล้วอันนี้ก็เป็นหลักการพระคัมภีร์ที่บอกว่าหว่านอะไรก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นนั้นเมื่อเราอยากที่จะให้คนทำในสิ่งที่ดีให้กับเรา ตอนที่เราลำบากตอนนี้เราก็ควรจะทำสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นชีวิตในโลกนี้นะครับพี่น้องมันไม่แน่นอนมันมีขึ้นแล้วก็มีลงมีความมืดมีความสว่างมีช่วงของการที่เราอยู่บนยอดเขาแต่ก็มีช่วงของการที่อยู่ในหุบเขาเวลาที่เราต้องการเพื่อนมากที่สุดคือเวลาไหนครับ คือเวลาที่เราอยู่ในหุบเขาหรือขาลงของชีวิตใช่ไหมครับและใครที่จะมาเป็นเพื่อนเรา ใครที่จะช่วยเราได้ครับก็อาจจะเป็นคนที่เราเคยช่วยเขาตอนที่พวกเขาอยู่ช่วงขาลงมาก่อนเออเมื่อ เห็นใครก็ตาม อยู่ในช่วงขาลงนะครับพระสุภาษิตไทยบอกคนล้มอย่าข้ามให้เราประคับประคองให้เราช่วยพยุงเขาขึ้นเพราะอะไรครับเราเองไม่รู้ว่าในอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราอาจจะล้มลงและเราก็อาจจะต้องการให้คนอื่นมาช่วยพยุงชีวิตของเราขึ้นหว่านอะไร ก็จะได้สิ่งนั้นถ้าเราอยากได้รับความรัก และรับความเมตตาในการดำเนินชีวิตของเราก็ต้องหว่านความรักหว่านความเมตตาลงไปกับคนที่อยู่รอบๆตัวของเรากับคนที่อยู่รอบๆในบริษัทในที่ทำงานเดียวกับเราเมื่อวันหนึ่งมาถึงก็จะเป็นวันที่จะต้องเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราหว่านนั้นก็กฎนี้เป็นกฎของพระเจ้านะครับก็ไม่มีใครที่จะมาปฏิเสธนะครับกฎนี้ได้เราหว่านอะไรเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นถ้าเราทำสิ่งที่ดีต่อคนอื่นถึงเวลาของเราก็จะมีคนอื่นมาทำสิ่งที่ดีต่อเราแต่ถ้าเราไม่เคยทำสิ่งที่ดีกับคนอื่นเลยนะครับแล้วเราทำสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น เหมือนกับที่ เมืองอัสซีเรียนีนาเวไม่เคยทำสิ่งที่ดีกับคนอื่นเลยมีแต่ทำสิ่งที่ไม่ดีมีแต่ความโหดร้ายที่ทำต่อประเทศชาติอื่นถึงเวลาที่เขาถูกกระทำจากบาบิโลนและมีเดียไม่มีใครช่วยเขาเลย ทุกคนปรบมือทุกคนสมน้ำหน้าเพราะอะไรเพราะเขาทำอย่างนั้นทำไม่ดีกับคนอื่นๆมาก่อนนะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจเตือนใจเราที่รู้ว่าเมื่อเราต้องการให้คนอื่นดีต่อเรานะพระคัมภีร์ตอนหนึ่งก็บอกไว้ใช่ไหมว่าเมื่อเราปรารถนาจะให้คนอื่นทำอะไรแก่เราเราก็ควรจะทำสิ่งนั้นกับคนอื่นต่อไปด้วยดังนั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับทำดีต่อคนรอบข้างเพื่อว่าในที่สุดแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวในสิ่งที่เราได้หว่านลงไป ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ตัวอย่าง กับเราว่าเมื่อเราทำดีต่อคนอื่นทำดีต่อพี่น้องทำดีต่อคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าณเวลานี้จะมีเวลาหนึ่งที่เราจะได้เกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควรเพราะนี่เป็นกฎแห่งการหว่านและการเก็บเกี่ยว อย่าให้เราเป็นเหมือนคน อัสซีเรียในตอนนี้ที่เขาทำแต่สิ่งที่เลวร้ายต่อเพื่อนบ้านของเขาเมื่อมีสิ่งเลวร้ายเมื่อมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเหลือเลยขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรชีวิตคริสเตียนของเราทุกคนเป็นชีวิตที่ส่งพระพรต่อคนอื่นในที่ทำงานของเราใน Marketplace ของเราเราขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเราเชื้อเชิญเขามาร่วมงานคริสต์มาสของเราในปลายปีนี้เขาก็จะตอบคำเชิญของเราและจะมาร่วมงานกับเราด้วยเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมีโอกาสได้ถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์ในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับ นาทีต่อไปนี้เป็นนาทีแห่งฤทธิเดชถ้าพี่น้องเชื่อในสิ่งที่กำลังจะพูดต่อไปนี้จริงๆพี่น้องจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเหนือสิ่งแปลกปลอมทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายของเราหรือร่างกายของคนอื่นๆบัดนี้เราขอสั่งในนามพระเยซูให้โรคภัยไข้เจ็บให้สิ่งแปลกปลอมนั้นๆจงออกไปจากทุกร่างกายที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้ครับถ้าท่านเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านก็มี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่าน วันนี้เมื่อฟังมานาจานใหญ่จบแล้วอย่าลืมคิดถึงคนบางคนที่ยังไม่มีมานาจานใหญ่ส่งลิงก์ไปให้เขากดติดตาม ทุกๆวันยกเว้นวันอาทิตย์ก็จะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรและถ้าเกิดเขาไม่สามารถจะมาชมนะครับในทาง Facebook ได้เขายังสามารถมาติดตามได้ในช่องทาง YouTube ตลอดเวลาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ข้าพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลู กหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข